สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Niu ครับ นี่ นะครับนี่นะข้างหลังนี่มีทั้งตัว Gova 3 ที่หลายคนถามมานะครับ มี NQI GT Sport แวบๆ อันนั้นเห็นอะไรไหม MQI GT นะครับ อนาคตมาว่ากันเรื่องตัว Evo อีกทีนะ ตอนนี้ตัวนั้นยังไม่ประกาศราคานะครับ ก็ว่ากันไป ส่วนตัว NQI GT Sport ตัวนี้เนี่ยรู้กันอยู่แล้วนะครับ 109,000 แล้วก็ตัวนี้ Gova 57,900นะครับ หลายคนถามว่าวัสดุมันโอเคไหม ผมบอกเลย เฮ้ย งานดีนะ จริงๆ เดี๋ยวมาไล่เจาะรายละเอียดกันว่ามีอะไรบ้าง ผมให้ดูตัวแรกก่อนแล้วกันนะสำหรับตัวนี้ผมว่าอาจจะเหมาะกับ ในบ้านนะ แม่บ้านอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าความเร็วเนี่ยอยู่ที่ 70 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเป็น MQI Plus Sport Body เหมือนกับ ผมว่าในความเห็นส่วนตัวคล้ายๆกับตัว NQI GT นะครับ เนี่ยเหมือนย่อส่วนนะ แล้วก็สวิงอาร์ม ตัวนี้เป็นอลูด้วยนะ ไม่ใช่เหล็ก ไม่ใช่เหล็กแล้วพลาสติกมาครอบไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นงานวัสดุดีกว่าแน่นอน นะครับ ส่วนโช้คปรับไม่ได้นะ ปรับ preload ไม่ได้ แบตเตอรี่ ไม่ใช่แบตเตอรี่ มอเตอร์เป็น Bosch นะครับ นี่ใครมองหางานคุณภาพนะสำหรับตัวนี้ ไฟท้ายสวยดี วันนี้อาจจะ preview ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ นี่ ไฟทรงกลมสไตล์ Niu เลย Iconic Lighting นะ นี่ครับมาดูสเปคกันหน่อยดีกว่านะ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ range ระยะที่ 60-70 แบตเตอรี่ใส่ 48 โวลต์ 31 แอมป์นะครับ แล้วก็ชาร์จแบต 6 ชั่วโมงนะ มอเตอร์ 1,400 วัตต์ กับราคา 59,000 บาทครับ นี่ ดูหน่อย อันนี้ผมว่าดีนะ เวลาเปิดไฟเลี้ยวแล้วมันมีไฟตรงนี้สว่างขึ้นมาด้วย ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้หรือเปล่านะครับ สวยดี มีจุดชาร์จ USB สวิตช์กุญแจอยู่นี่นะครับ เปิดเบาะมาตรฐานเนาะ นี่ใครที่แบบสงสัยแบตเตอรี่เป็นยังไง ของ Niu นะครับ 18650 นะ แบตเตอรี่แพ็คมาแบบนี้เลย เชื่อถือได้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้กดเช็คแบตอย่างนี้แบตเต็ม นะครับ แล้วก็ มีจุดชาร์จอยู่นี่ แล้วก็ชาร์จตรงนี้เนาะสำหรับ Niu จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่เหมือนรถอื่นนะ ชาร์จตรงนี้ แล้วก็อ้อมสาย ลอดมาตรงนี้ แล้วก็ไปชาร์จนะครับ ตัวนี้มีพักเท้าเหมือนกันนะ มีพักเท้านะครับ ดูดิ ขนาดขาตั้งอ่ะ ยังเป็นอลูอ่ะ <laughs> งานดีนะจะบอกให้ งานดีครับงานดี ไมค์เป็น ดิจิตอลขาวดำธรรมดานะไม่ใช่ไมค์สี ครับถ้าเป็นตัวจอสีนี่วันนี้ผมว่าเตรียมตัวรอตัว evo ครับ evo น่าจะเข้ามาเป็นตัวจอสีอย่างที่เห็นที่ผม เปรยไปแล้วนะสวิตช์นี่เหมือน niu ปกตินะครับนี่ปรับโหมด เปิดปิดไฟหน้าฮัตส่ง hazard อยู่นี่นะแล้วก็สวิตช์ ready นะครับ มีอะไรกันอันนี้ไฟสูง ไฟต่ำ นะครับไฟเลี้ยว แล้วก็แตรกับ Cruise Control เห็นเล็กๆแบบนี้มี Cruise Control ด้วยนะจะบอกให้ อ่ะ MQI Plus Sport กับตัวนี้โกว่าที่หลายคนถามมานะนี่ ผมบอกเลยว่าพอมาเห็นตัวจริงแล้วอะ สวยนะจะบอกให้กับราคาที่ ถูกกว่าด้วยซ้ำนะเนี่ย 57,900 แต่ได้ speed ที่ดีกว่าด้วย 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกับระยะทาง 70 กิโลนะ เฮ้ยงานสวยอยู่นะจะบอกให้ รอครับยังไงเดี๋ยวสักพักนึงผมจะได้ตัว โกว่า G3 ไปทดสอบด้วยเหมือนกัน แบตเตอรี่ 40 60 โวลต์ 40 แอมป์นะตามสมัยนิยม เดี๋ยวนี้ใครๆถ้าอยากแรงก็จะเป็น 72 โวลต์เหมือนตัว evo นะ evo เข้ามาจะเป็น 72 โวลต์นะครับกับมอเตอร์ 2,700 วัตต์มอเตอร์เป็นของ Bosch เหมือนกัน ตัวนี้ swing arm เป็นเหล็กนะ ใส่พลาสติกครอบเข้าไป นะครับก็เข้าใจแหละเพราะว่าเราต้องการ speed ที่ดีขึ้นนะ วัสดุส่วนอื่นนะเราต้องมีการคำนวณถึงต้นทุนด้วยนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยผมบอกก่อนนะว่างานพลาสติกที่เห็นเนี่ย มันดีกว่ารถจีนที่ทุกคนคุ้นเคยนะจะบอกให้ เนี่ย เคาะดูก็รู้แล้วมันไม่ใช่อ่ะ ที่เราคุ้นๆกันมันพลาสติกเรซินนะ อันนี้เหมือนมอเตอร์ไซค์ปกติที่เราขายกันอยู่ในบ้านเรานะพวกฮอนด้ายามาฮ่าเลยนะ พักเท้าก็มีมาให้ไม่ต้องไปหาแล้วอันนี้ดึงออกมาเลยเนี่ยพิมพ์โกว่าด้วยนะจะบอกให้ งานสวยนะ โช้คปรับ preload ไม่ได้นะครับ ผมชอบไฟท้ายนะไฟท้ายสวยดี ไฟท้ายสวยดีนะข้างหน้าก็จะเป็นแบบ ไฟเหลี่ยมนะรุ่นนี้จะไม่ใช่เป็นไฟกลม ไม่ใช่ Iconic Lighting นะ แล้วก็มีลูกแก้ว3ลูก นะครับพวกนี้ดิสเบรกหมดนะครับดิสเบรกหมด แล้วก็ไมค์เป็นดิจิตอลเหมือนกันขาวดำนะ สวิตช์ฟังก์ชันนี่ สปอร์ตอันนี้แหละ touring มั้ง แล้วก็มีตัวนี้ไฟ hazard นะครับ ready มี passing ด้วยอ่ะ <laughs> เอาดิมี passing ไฟสูงไฟเลี้ยวแตรแล้วขอโทษครับ cruise control อีกแล้ว ไม่ธรรมดานี่มีเก็บงานด้วยนะนี่เห็นนะ ไม่ปล่อยลอยๆให้ดูน่าเกลียดด้วยนะเห็นไหม มีเก็บงานเป็น handlebar ไอตัวนู้นเนี่ยที่เป็นตัว MQI Plus Sport เนี่ยอันนั้นเขาก็เก็บงานตัวแผงคอมาดีนะอันนี้มันเป็น handlebar ไม่มีการเก็บสาย สวยครับ ดูดีมีกระจกแนวสปอร์ตด้วยเอาดิ เดี๋ยววันนั้นที่ไปทดสอบความเร็วกัน เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าจะ drift กันหรือเปล่ากับตัว GPS นะครับ ตัวนี้ได้ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถามว่าเดินทางในกรุงเทพได้ไหม ผมตอบเลยว่ามันทำได้ครับ ทำได้ทำได้ แต่ถนนไฮเวย์หลักๆ อาจจะต้องชิดซ้ายหน่อยนะ โดยรวมผมว่าสวยดูข้างในข้างในมีอะไร ข้างในมีเบรกเกอร์อยู่ตรงนี้นะ ตัวแบตเตอรี่ถอดไม่ได้นะ เมื่อกี้ที่เราเห็น MQI Plus Sport อ่ะ มันถอดได้ ตัวนี้ถอดไม่ได้ แบตเตอรี่อยู่ข้างใน อยู่แถวๆนี้นะครับ อยู่แถวๆนี้ แล้วเวลาชาร์จก็จะเหมือนกัน ชาร์จเข้าตรงนี้นะ แล้วก็อ้อมสายมาเข้าที่นี่นะครับ charger อยู่นี่ ถามว่า U-box ใหญ่ไหมก็ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่ครับ U-box โอเค หลังๆนี่คือไม่ใช่งานพ่นสีธรรมดา นี่ powder coat นะ บอกก่อน ไม่ใช่ว่าพ่นมาแล้วไปกระแทกถูกแล้วสีลอกไม่ใช่ นี่ powder coat นะครับ งานดี ตัวนี้มันมี rack แบบที่ขายแยกเพื่อติดกล่องไหมครับ ตัวโกว่าตอนนี้ยังไม่มีนะครับ
ตอนนี้ยัง
ตอนนี้ยังไม่มี แต่ถ้า MQI GT เนี่ยสปอร์ตเนี่ยผมเห็นว่ามี rack ติดกล่องหลังได้ เดี๋ยวผมพาไปดู accessory นะ ตัวนี้แหละพระเอกของเรา NQI GT Sport นะครับ ตัวนี้น่าจะคุ้นกับวินโนนี่นะ ใช่ไหมวินโนนี่กับทางนี้คือเหมือนจอยกันอยู่ครับ
ใช่ครับ
ก็ล้อเป็นขอบ 14 นิ้วนะครับ ขอบ 14 นิ้ว พวกนี้มันเป็นขอบอะไรครับ ขอบ
อันนี้10อันนี้12
นี้ 10 อันนี้ 12 อ๋อ
อันนี้12 ครับตัวนี้ 10
ตัวนี้ 12 ตัว NQI GT 12 นะครับ แล้วก็ตัวโกว่า 10 นิ้ว
10นิ้วใช่
แล้วตัวนั้นนะครับ
เอ่อ
ผมไม่ได้ใส่แว่นมองไม่เห็น ขอบ 10 เหมือนกันมั้ง
10
เออ เห็นแวบๆ10 นิ้ว เนี่ย อันนี้สวย จริงๆ ตอนแรกถ้าเพื่อนๆตามนะ ผมเคยมารีวิวตัว N1S นานมาแล้ว 3 ปีได้แล้วมั้ง ตัวนั้นยังไม่ตอบโจทย์ผมเท่าไหร่นะ แต่ว่าโดยทรงแล้วจะคล้ายๆกันนะครับ มีปลอกกันฝุ่นของตัวโช้คอัพมาให้ด้วยนะครับ safety ต่างๆมีมาครบนะ เห็นไหมด้านข้างมีทับทิมมาให้เรียบร้อยสะท้อนแสงนะครับ ไฟเป็น Iconic Lighting เหมือนกันนะครับนี่ตัวนี้มีเสียงด้วยเวลาเปิดไฟเลี้ยว ปึ้งป่องปึ้งป่องอะไรเนี่ย ถ้าเคยได้ยินนะ ปรับได้ครับ แล้วไอ้ตัวโกว่ามันมีเสียงไหมครับไฟเลี้ยว
มีเสียงไฟเลี้ยวครับ
ปรับได้เหมือนกันไหมครับ
ปรับได้ครับ
อ๋อนั้นถือว่าเจ๋งนะ วันนั้นเดี๋ยวไปลองดูกันครับว่าเป็นยังไง แต่ตัวนั้นไม่มีซอฟต์แวร์ control ตัวนี้มีนะครับ ใครที่แบบอยากจะ control ด้วยซอฟต์แวร์ อยากจะเช็คนู่นนี่นั่น เช็คสถานะแบตเตอรี่ว่าชาร์จแล้วหรือยัง ตัวนี้มีนะช่องนี้ลึกไหมก็ประมาณมือหนึ่งใส่น้ำขวดได้ มีที่เก็บตรงนี้เอาไว้ห้อยของนะครับห้อยหนักๆไม่น่าจะไหวนะเนี่ยหักแน่เลย ส่วนตัวหน้าปัด นี้เป็นขาวดำนะครับ แต่ถ้ากลางคืนจะเป็นจอสีเป็นสีนะ มีเซ็นเซอร์เช็คอยู่แหละอยู่ออกแดดก็จะเป็นหน้าจอขาวดำ แต่สีนี่คือมันไม่ใช่สีแบบ TFT หรือว่าที่เราเห็นในหน้าจอมือถือนะ เป็นแค่ไฮไลท์สีขึ้นมาเฉยๆนะครับแสดงแบตเตอรี่ สองลูกตัวนี้มาพร้อมแบตเตอรี่2ลูกนะครับลูกหนึ่งจะอยู่ ลูกยิงอยู่ใต้เบาะนี่โหเป็นไงล่ะ60 โวลต์26 แอมป์2ลูก52 แอมป์นะครับนี่ คือถ้าเพื่อนๆบอกว่าแบตเตอรี่มันก็เหมือนกันผมบอกมันไม่เหมือนนะงานวัสดุนี่มันต่างกันเยอะมากเลยนะครับกดเช็คได้เห็นไหม คือผมไม่รู้จะพูดยังไงเพื่อนๆต้องมาลองดูครับอยู่ตรง วิภาวดี 22 เราลองดูเองครับผมบอกเลยว่างานมันดีกว่ากันเยอะจริงๆพอร์ตชาร์จ อยู่นี่ นะครับสไตล์ niu เขาจะเป็นแบบนี้พอร์ตชาร์จอยู่ข้างในแล้วก็ลอดสายไปก็ถือว่าดีนะเพราะว่ามันไม่ต้องมาเจอน้ำฝนแน่ๆเหมือนที่เราเห็น นะครับส่วนเพื่อนๆบางคนบอกเฮ้ยสวิตช์นี่อะไรเนี่ยเป็นกุญแจมาไข เพื่อเปิดแบตเตอรี่ที่อยู่ข้างใต้ตรงนี้ผมไม่เปิดดูแล้วกันนะ เพราะว่ามันก็คือแบตเตอรี่อีกชุดหนึ่งที่อยู่ข้างใต้นะครับตัวนี้เป็นโลหะ นะครับมีผ้ายางมาปิดไว้ ก็เป็น safety อันหนึ่งเผื่อบางคนกลัวเพราะจริงๆถ้าถามผมนะมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าวันนี้นะถ้าจะขโมยนะ ขโมยแบตเนี่ยกำไรมากสุดแล้วบอกเลย ลูกหนึ่งหลายตังค์นะครับ ตัว NQI GT Sport ไม่มีเบรกเกอร์ใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
งั้นเวลาที่เราจะถอดแบตเราก็ถอดได้เลย
ถอดได้เลยครับ
ก็สะดวกนะไม่ต้องมานั่งคอยแบบเฮ้ยลืมถอดเบรกเกอร์ลืมปลดเบรกเกอร์ นะครับ บอกเลยงานสวยจริงๆงานดูดีมาก ไว้รอวันที่ผมได้รถแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันนะครับก็คือจะรีวิวตัวนี้แหละ NQI GT Sport กับตัว Gova 3 นะ กับตัวใหม่ที่วันนี้บอกเลยว่าผมเพิ่งมาเห็นกัน แต่จริงๆตัวนี้ในต่างประเทศออกมาสักพักแล้วนะครับสำหรับ MQI GT นะตัวพัฒนาต่อจะเป็น Evo นะครับแต่ ช่วงเบาะเนี่ยผมบอกเลยว่า ช่วงเบาะยาวนะ ช่วงเบาะยาวเทียบกันกับตัว NQI GT Sport เนี่ยถ้าเพื่อนบอกให้สายซ้อน ตัวนั้นตอบโจทย์นะตัวนั้นเบาะยาวนะ ผมลืมบอก rack ตัวเนี้ยเปลี่ยนได้นะใครอยากติดกล่องหลังเนี่ยเขามีชุดขาย accessory นะเป็น rack เห็นช่วงนึงมีรถโปรโมชั่นด้วยอยู่ประมาณสักพันนิดๆใช่ไหม
อ่า
ที่ผมจำได้ เฮ้ยตัวนี้มันเป็นไฟเลี้ยวป่ะครับ
เป็นไฟไม่ใช่ไฟเลี้ยวครับเป็นไฟ
เป็น daylight
daylight เฉย
โอ้โหนี่ขนาดยังมี safety ด้านข้างให้คนขับด้วยนะเอาจริงๆสำหรับใครที่ รอ Evo นะ อย่างที่เห็นใน YouTube ที่ผมแนะนำไปมีคนบอกว่ากำลังรอการมาของ Evo ผมบอกเลย GT ตัวนี้กับ Evo Body Size เหมือนกันครับต่างที่แบตกับต่างที่มอเตอร์นะตัว Evo จะเป็นแบตเป็นมอเตอร์ 5,000 วัตต์ peak ไปที่ 6,500 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ที่ต่างมีอีกจอต่างตัวนี้เป็นขาวดำ ตัว Evo จะเป็นสีแบบ จอมือถืออะ customize จอได้ผ่านทางมือถือเลยอะ อันนั้นน่าสวยจริง นะครับแต่ราคาต่างประเทศเห็นขายกันอยู่ 7,000 กว่าเหรียญนะ ใช้ได้อยู่ นะครับล้อตัวนี้ขอบ 14ผมจำสลับกันกับขอบ 12 ของตัว Niu NQI GT Sport นี่ขอบ 14 เบลเลอร์เทอร์เลย แล้วก็ swing arm แน่นอนอลูนะอลูนะครับ ตัวนี้ก็อลูงานวัสดุดีแน่ๆไม่ใช่เหล็ก ความแข็งแรงก็เยอะกว่าแล้วก็ปรับ preload ได้นี่ผมลืมบอก ปรับ preload ตรงนี้ได้นะครับสำหรับสายบรรทุกอะไรเงี้ยก็ปรับ preload นิดนึงให้สปริงมันเหมาะช่วงกับค่ายุบของตัวสปริง แล้วก็พักเท้า แบบนี้ บางคนบอกเอ้ยทำไมมันกดมันเด้งกดเบาๆครับสุภาพหน่อยนี่ประมาณนี้ ดูตัวนี้ต่อ ไฟท้ายประมาณนี้นะแล้วก็ บางโคนเขาก็จะแบบแนวเนี่ยแนวรถซิ่งอ่ะ ติดเป็น arm เดียวขึ้นมา ติดป้ายทะเบียนตรงนี้ แล้วก็เปลือยล้อข้างหลัง <laughs> เป็นไง ดูสวยนะ แต่พักเท้าหลังจะเป็นแบบติดมาเลยนะผมก็ไม่รู้ว่าคนซ้อนจะเมื่อยไหมนะ เพราะเวลาเราซ้อนใช่ไหมเราจะแบบ มันจะงุ้มขาเข้ามา ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ นี่ ไฟหน้าจะเป็น Iconic Lighting กลมๆเหมือนกันแล้วก็ตัวนี้ก็ จะมีตัวไฟเลี้ยวเวลาที่เราเปิดก็จะกระพริบตรงนี้เตือนให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราเลี้ยวนะ ไม่ลืมแต่จริงๆนิวมันจะมีแบบเสียงเตือนอยู่แล้วไม่ลืมหรอก แล้วก็ นี่ตัวนี้ ที่เห็นอยู่ก็จะคล้ายๆกับนิวปกติแต่ว่ามันเปลี่ยนตำแหน่งนะครับก็มีโหมดตรงนี้โหมด1 2 3ไม่ใช่1 2 3นี่ Eco Dynamic Sport แล้วก็มีไฟหน้า นะครับเป็น off ไฟหรี่แล้วไฟสูงเอ้ยไฟเปิดไฟ นะครับถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึก Evo จะมี auto ด้วยนะ แล้วก็มี Ready Off Run ตัวนี้ Off Run แล้วก็มีเปิดปิดไฟหน้านะครับเป็นไฟสูงไฟต่ำตรงนี้ แล้วก็ hazard อันนี้ hazard ไฟเลี้ยว แล้วก็แตรแล้วก็ <laughs> cruise control มาครบเลยจริงๆ ตัว Niu NQI ก็มีนะ ดีนะจริงๆไม่ต้องมานั่งบิดให้เมื่อยนะตอบโจทย์เลยจริงๆ ก็ให้ดูกันคร่าวๆก่อนเดี๋ยววันที่ผมได้รีวิวจริงๆเดี๋ยวมาดูรายละเอียดเจาะลึกแล้วไปลองขี่กันครับ ตัวนี้เลย NQI GT Sport กับ Gova 3 วันนี้ผมขอบคุณพี่เสือนะ <laughs> มาช่วยผมให้ข้อมูลนะครับ ผมมาดูตัวกล่องก่อนเนี่ยนะผมว่ากล่องสวยนะของนิวอ่ะ
ครับ
กล่องสวยมากกล่องนี้ใบเท่าไหร่ครับ
ราคา 4,000
4,000 กว่าบาท
ใช่
4,000 กว่าบาทแต่มันเป็นอะไรที่เป็นเฉพาะนิวจริงๆอ่ะมันสวยนะ เนี่ยแล้วมีแบบที่เป็นสีเงาๆด้วย ดูดีซึ่งจุดยึดของกล่อง น่าเป็นน็อตยึดอะนะ ใช่ไหม
ตัวกล่องตัวนี้ 14 ลิตรครับ จะใส่กับ holder เขาจะมี holder เขามาอีกทีหนึง
อ๋อคล้ายๆกับพวกกล่องทั่วๆไปในตลาดที่เขามีตัว
ใช่
plate
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
หรือจะใส่กับ rack ตัว accessory เป็น rack ก็ได้ครับ สมมติถ้าติด rack ไปเนี่ย
อ๋อเขาทำมาเป็นสลักล็อกพอดี
ใช่ครับ
ดูข้างในหน่อยนะผมว่ามันสวยดีนะเนี่ย ผมรบกวนพี่เสือหน่อยนะ งานดูดีเลยนะเนี่ย ใช้ได้ครับ อ๋อมี2ชั้น กล่องนี่คือเราก็ถอดได้ใช่ไหมเวลาที่เราแบบอยากจะเอากล่องออกอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับถอดออกได้ครับ แต่ถ้าตัวนี้เป็น 29 ลิตรครับ อาจจะต้องใส่กับ จะไม่มี holder มา จะต้องติด rack เพิ่ม
อ๋อแสดงมันก็ยึดเลย
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็มีพวก นี่ครับตัวพิงเบาะข้างหลังนะเผื่อบางคนแบบไม่อยากจะแบบ อะไรไม่อยากติดกล่องแต่แบบก็อยากพิงไงจะได้กลัวตกอ่ะ นี่ก็มี 1,350 แล้วก็กระจุกกระจิกเนาะอันนี้ Tire Pressure Monitor โอ้โหมีขายด้วย <laughs> วัดลมยางก็มีนะจะบอกให้ อันนี้มันต้องเป็นอะไรต้องมีมิเตอร์ไหมหรือว่าผมไป pair กับมือถือนะพอทราบไหม
ใช้งานโดยผ่านแอปพลิเคชันได้เลย
เฮ้ยอันนี้น่าสนใจว่ะผมเบื่อไอ้หน้าจอที่เป็นอะไรที่ผมซื้อมาติดแยกมากเลยใช้กับมือถือนี่ตอบโจทย์แล้วนะ แต่ใช้แอปพลิเคชันนี้หมายความว่าใช้แอปพลิเคชันของ niu เอง
ใช่ครับ
อ๋อ
จะมีฟังก์ชันนี้อยู่
ไม่ราคานี่พอรู้ไหมว่าเท่าไหร่
ประมาณ 1,500 บาท
เฮ้ยก็ไม่แพงหรอกเป็นอะไรที่บอกเลยว่า ถ้าใครไม่เคยเจอประสบการณ์ล้อยางรั่วนะแล้วขี่ไปแบบบดถนนไปแล้วไปล้มกลางถนนเนี่ยผมบอกเลยจำเป็นนะจริงๆมีชุดนี้เป็นชุด rack เหมือนกัน นี่กล่องน้ำเงินนะครับนี่สวยนะ นี่ชุด rack หลังของกระเป๋า นี่มีการขโมยแบตเตอรี่ด้วยอ่ะ ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วไงว่าจะขโมยรถไฟฟ้าขโมยแบตมัน <laughs> ได้เงินเยอะสุดเอาจริงๆไม่น่าชี้โพรงเลยจริงๆ <laughs> ก็มีที่ยึดมือถือกับตัวกระจกนะนี่ก็มี New Cell Phone Holder นี่เป็นไง โอเคเลยอ่ะแล้วก็ชุด charger ที่ผมชอบนะของ Niu อ่ะ เขาให้มาอย่างถ้าเป็นตัวของ NQI GT Sport ตัวนี้ชาร์จเข้ารถได้แต่ว่าถ้าอยากจะถอดแบตเตอรี่2ก้อนออกมาชาร์จเขาให้ตัว Dual Charge มาด้วยอ่ะ เป็นยี่ห้ออื่นต้องซื้อเพิ่มนะอันนี้ให้มาเลยอ่ะ ตอบโจทย์อ่ะ ใช่ไหมผมเข้าใจถูกนะคือถ้าผมซื้อตัว NQI GT Sport ชุดนี้ก็ได้ไปด้วย
ใช่ครับได้ครับ
จัดไปครับถ้าให้เจ๋งก็ต้องตัวนี้ด้วยครับ Windshield บอกเลยว่า งานดีครับของ niu จริงๆสกรีนโลโก้ niu เลย ไม่ต้องไปนั่งหาอะไรอีกแล้วอันนี้สวยอันนี้สวย Windshield สวยจริง แล้ว ราคา 1,940 แต่เท่าที่ผมจำได้นะ เคยเห็นลงในเว็บอยู่ประมาณพันต้นนะ ตอนช่วงลดราคานะ สวยครับ ไปซื้อ no name มาแล้วเอาแบบเป็นโพลีคาร์บอเนตอ่ะ 3,000 กว่าแล้วนะ เอาจริงๆ อันนี้โพลีคาร์บอเนตอ่ะ แต่เพื่อนๆที่ไปเห็นพวกอะคริลิกนั้นคนละเรื่องนะครับ ล้มมานี่คือแบบเป็นปากฉลามแทงคอตายเอานะ จะบอกให้ อันนี้ไม่ครับเป็นโพลีคาร์บอเนต งานสวยงานสวย งานสวย เพื่อนๆคิดว่าสต็อกของ niu เยอะแค่ไหนครับ ว้าว โคตรเยอะอะดูดิ ลองดูครับ นี่คือสต็อกที่วันนี้ NQI GT Sport ของทาง niu เนี่ย ส่งให้กับทางบินโนนี่นะ ผมให้ดู โอ้โห เยอะมาก <laughs> โคตรเยอะอะดูดิ โอ้โห เปิดไฟมาตกใจอ่ะ โอ้โห เยอะจริงๆ เยอะมาก อันนี้คือรอส่ง ให้กับทางวินโนนี่ใช่ไหมครับ โอ้โห โคตรเยอะ จริง จริงๆผมชอบสีเขียวนะ พอสกรีนแบบนี้ผมว่ามันสวยดีนะ ขาวแล้วก็เขียวตอบโจทย์ว่ะ จริง โคตรสวยเลย โอ้ วันนี้คือรอที่จะไปส่งมอบใช่ไหมครับคุณเสือ
ใช่ครับ
อ๋อ ก็คือทาง niu อ่ะไปร่วมกับทางบินโนนี่
ใช่ครับ
พวกนี้ก็คือสเปคเหมือนกับตัว NQI GT Sport ปกติเลย
เป็นตัว NGT Sport นะครับ แต่ว่าเรามาติด ทำสีใหม่
อ๋อ
เป็นของวิโนนี่โดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยครับ
โห ก็ตอนนี้จริงๆบินโนนี่เขาก็ไปลองเหมือนว่าทดสอบรถไปด้วยพร้อมๆกัน
ใช่ครับ
แล้วอย่างพวกแบตเตอรี่ที่จะ swap คือเขาก็มีศูนย์ของเขา
มีตู้อัตโนมัติครับทางวิโนนี่มีตู้อัตโนมัติอยู่
โอ้เยอะเยอะเลยเปิดมาเห็นสต็อก เยอะจริงเยอะจริง แล้วอย่างตัวซอฟต์แวร์ครับถ้าผมแบบ
ครับ
standby ไว้อะมันกินแบตจากตัวรถจอดเฉยๆเยอะไหม
ถ้า แบตเตอรี่อะครับจะกินจากแบต main เนี่ยประมาณ 1-2%ต่อวัน
ต่อวันเพราะฉะนั้นถ้าจอดแช่ยาวๆก็หายไปสัก10%ได้เหมือนกันนะถ้าแบบว่าสัก10วันอะไรเงี้ย
ใช่ครับประมาณนี้
อ๋อสายจอดนะครับ
ครับ
นิดนึงนะชาร์จแบตนิดนึงนะแล้วตอนที่มันจะตัดกำลังช่วงที่แบบ speed มันจะตกลงเนี่ยมันจะเริ่มสักเมื่อไหร่20%
อยู่ที่ประมาณ 14%ครับจะใช้ได้แค่โหมด
ผมก็
e-save
แต่ก่อนหน้านั้นก็คือยังสปอร์ตอยู่
ใช่ครับ
โอ้ก็ดึงไปได้เยอะเหมือนกันนะ
ครับ
เพราะผมเคยเห็นบางยี่ห้อ20%นะเขาก็ตัดแล้วนะ เออเฮ้ยก็โอเคแต่จริงๆแบตก็ไม่ควรจะต่ำนะเอาจริงๆไม่งั้นแบตเสื่อมเร็วนะจะบอกให้นะครับ ก็ คงประมาณนี้นะเป็นน้ำจิ้มนะยังไงเดี๋ยวไปรอดูตอนผมรีวิวจริงๆจังๆกับตัว NQI GT Sport กับตัว Gova นะ Gova 3 อีกทีหนึ่งแล้วกันยังไงวันนี้เนี่ยฝากเพื่อนๆไว้แล้วกันนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณพี่เสือมากนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ฝากไว้นะครับ อย่าลืมถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์เป็นได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมจะอัปเดตคลิปวันนี้ไปแล้วขอบคุณที่ติดตามชม EasyEasy6395 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ